โอ้ยเด้น้องแนมดูเดือนพี่ชายเตือนใจยามมาคิดเห็นแต่คำเคยพำเคยเอ่ยได้เคยหักน้องสองเว้าต่อกัน
สวัสดีครับหัวหน้านัทครับผม
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ ครับผมนายไพฑูรย์ปองสนามนะครับ ตำแหน่งเจ้าพนักงานสัตวบาลชำนาญงานครับศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ยโสธรนะครับ ครับมื้อนี้เราก็จะมา แนะนำวิธีการปลูกหญ้าแพงโกลานะครับ
ครับผม
ให้ได้ผลนะครับ ในช่วงหน้าแล้งนี้
ครับ
คือส่วนมากนะครับก็เป็นหูกันอยู่ก็คือว่าช่วงหน้าแล้งเขาน้ำมันหน่อยเนาะ
ครับ
น้ำเขามีหน่อยนะครับเราก็จำเป็นต้องได้ปลูกครับจะเลยมาแนะนำวิธีการปลูก แบบ ที่ว่ามันได้ผลในช่วงหน้าแล้งเนาะครับ
ครับ
เนาะครับ
เตรียมการอันดับแรกนะครับหัวหน้าเนาะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่จะปลูกหญ้าแพงโกลา ให้มีเปอร์เซ็นต์การ บ่สูญเสียนะครับแล้วก็ได้ผลดีที่สุดนะครับเนาะ ขั้นตอนแรกนะครับเฮาเฮ็ดจังไดก่อนครับผม
ครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ การเตรียมดินนะครับการเตรียมดินก็ถือว่า
ครับ
สำคัญนะครับ การเตรียมดินถ้าเราเตรียมดินดี การเจริญเติบโตของหญ้าที่เราจะปลูกก็จะดีไปนำนะครับ
ครับ
ครับ พื้นที่ สำหรับปลูกหญ้าแพงโกลานะครับ มันก็สามารถ เจริญเติบโตได้ ในดินหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที่ลุ่ม
ครับ
ที่ดอน ก็สามารถปลูกได้นะครับ สภาพดินนะครับ ก็ตั้งแปลงนี้นะครับ ที่เขาเห็นอยู่นี่
ครับผม
ก็คือเป็นสภาพแบบดินเหนียว
ครับ
ครับ อันดับแรกก่อนเขาจะปลูกเขาก็ ไถเตรียมแปลงก่อนนะครับ อันนี้ก็คือไถตาก บ้านเขาคือว่า ไถตากหนาดินไปก่อนเนาะ
ครับ
ครับไถไปก่อนรอบนึง
ครับผม
หลังจากนั้นก็ ไถอีกรอบนึงเที่ยวที่สองเพื่อว่าจะย่อยดินให้มันละเอียดขึ้น ครับก็จังปลูกนะครับ
ครับเอาผมขอแทรกนิดนึงเพื่อความเข้าใจของพี่น้องบ้านเฮาเนาะรอบแรกที่เฮาไถไว้เนาะนะครับผมเฮาเว้นระยะห่าง ประมาณจักมือเฮาจังไถ ครั้งที่สองครับผม
ครับบางมีมันก็ แล้วแต่ความสะดวกนะครับก็ย่างกี่ไร่ก็จักอาทิตย์สองอาทิตย์
ครับ
ไถตากดินไว้รอบแรก หลังจากนั้นก็จังมาไถรอบที่สองนะครับ
ครับผม จังมาซ้ำรอบที่สองเนาะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้ยังเป็นเหนียวดินเหนียวดินด้านเนาะครับ
เป็นดินเหนียวครับ บางนี้เป็นแปลงนี้แปลงนี้แปลงเป็นดินเหนียวครับ
แต่ว่าด้านโน้นเพิ่นก็ยังสามารถปลูกออกมาให้หญ้าได้
ครับ
เจริญเติบโตได้ดีเนาะครับเนาะเขียวงามอย่างพี่น้องเห็นเนาะครับนี่คือการเตรียมดินเนาะครับเนาะคร่าวๆเนาะครับผมหน้าแล้งเนาะพี่น้องคิดจะปลูกแล้วก็ดินประเภทนี้ต่อไปเฮาไป
แรง
เบิ่งแปลงที่เพิ่นปลูกแปลงสาธิตที่พี่น้องเบิ่งด้านล่างเนาะการปฏิบัติเมื่อเขาเตรียมดินจังซี่แล้วเนาะครับเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดขั้นตอนต่อไปตามครับผม อันนี้แหละครับลงมาแปลงสาธิตด้านล่างกว่าจะมาได้เป็นหญ้าแพงโกลาสวยงามขนาดนี้นะครับอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้นะครับเพิ่นปลูกจังไดนะครับขั้นตอนต่างๆก็จะ มาแนะนำพี่น้องได้รับชมในแปลงสาธิตด้านล่างนะครับผมตามน้ำกันครับ นี่เป็น หลังจากเขาถ่ายด้านบนเนาะครับเนาะหัวหน้าเนาะ
ครับ
หัวหน้าว่างก่อนก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะขอซักถามรายละเอียด จักเล็กน้อยก่อนนะครับผมเนาะ ด้านบนพี่น้องเห็นนั่นคือจำลองว่า สภาพดินด้านบนที่ยังไม่ได้เตรียม การเนาะครับเนาะ
ครับเป็นอันนั้นเป็นแบบที่ดอน
ที่ดอนนะครับ
ครับ
ต่อมานะครับบอกว่าสิเป็นที่ดอนที่ลุ่มเนาะหัวหน้าเนาะก็เฮ็ดหลักการเดียวกัน
ครับ หลักการเดียวกันครับการเตรียม
ขั้นตอนต่อมานะครับก่อนจะปักดำต่อไปเฮาปฏิบัติจังไดครับผม
ครับ หลังจากที่เขาเตรียมดินแล้วนะครับ
ครับ
คือว่าเขาได้เบิ่งแล้วเนาะ
ครับ
การเตรียมดินบางนี้ก็คือกันครับ บางนี้เป็นการปลูกแบบที่ลุ่ม
ครับ
การเตรียมดินก็คือกันคือเขาเตรียมทั้งสองเทื่อ ก่อนที่นี่การ แล้วก็เอาน้ำใส่นะครับ
ครับผม
ก่อนเขาจะปลูกเขาก็เอาน้ำใส่ปรับสภาพดิน
ครับ
ปรับสภาพดินให้มัน ปรับหน้าดินให้มันเสมอกันนะครับ เป็นอย่างต้องปรับ
ครับ
เพราะว่าเวลาเขาให้น้ำนะครับเวลาเขาให้น้ำ ว่าถ้าเขาปรับเสมอ
ครับ
การให้น้ำมันก็สิทั่วถึง ครับ ถ้าเขาบ่ปรับเพราะว่าสภาพพื้นที่ของเขา
ครับ
แต่ละที่แต่ละหม่องมันคือกัน
อ๋อ
แปลงนี้คือกันครับแปลงนี้มันอาจจะฝั่งหนึ่งมันจะเนินสูง
ครับ อ๋อครับ
ข้างล่างนี่มันต่ำ
ครับ
ก็เลยจำเป็นต้องปรับให้มันเสมอกันก่อนครับ ปรับเบื้องสภาพน้ำครับก็คือมันจะได้ ทั่วทั้งแปลงนะครับ
อันนี้ผมขอแทรกนิดนึงเนาะหัวหน้าเนาะหมายความว่าพื้นที่แต่ละหม่องอาจจะเป็นพื้นที่หน้าหม่องนี้เนาะครับอาจจะมีหม่องโน้นหม่องลุ่มแต่เขาต้องเกลี่ยนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
เกลี่ยให้มันเสมอกันนะครับเพื่อการให้น้ำมันจะได้ smooth นะครับเนาะ
ครับ
สมบูรณ์นี่คือชัดเจนดินทุกชนิดเฮ็ดคือกัน
ที่กันครับ
ต่อไปนะครับหัวหน้าเนาะขอถามเอาเป็นความรู้อีกแน่ เฮาเอาน้ำเข้าในแปลงหน้าแปลงหญ้าเนาะครับเนาะเฮาปักดำได้เลยทันทีบ่หรือจังไดครับผม
บักดำได้เลยครับหลังจากที่เขาน้ำเขาใส่น้ำเขาปรับสภาพได้แล้วเขาก็ดำได้เลยครับ
ครับ หลังจากเฮ็ดขั้นตอนทุกอย่างที่บอกในการเตรียมดินแล้วเอาน้ำเข้าก็สามารถปักดำได้เลย
ผม ครับผม
ต่อไปผมขอเบิ่ง
ถอนพันธุ์
ท่อนพันธุ์ที่จะนำมาปักดำเฮาควรจะเอามาในลักษณะใดเนาะครับเนาะหยิบไปเลยครับหัวหน้าครับผม
ครับผม อันนี้ก็คือ ถอนพันธุ์นะครับถอนพันธุ์หญ้าแพงโกลาที่ถอนมา
ครับผม
สำหรับจะปลูกนะครับ
ครับ ถอดมาทั้งรากเลยนะครับเนาะ
ตัวนี้คือถอนเอา เห็นมาครับถ้าเขาถอนออกมามันจะได้มีทั้ง ใส่ทั้งระบบรากมานำ
อ๋อ ครับ
ครับ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็มา ปักดำครับ คืออยู่ในแปลงนะครับ
อืม ครับ
มื้อนี้ผม ใส่ระยะเมตร20
ครับ
คูณเมตร20
อืม
ถ้าเขาปลูกแบบปักดำเนี่ยครับ
อืม
ข้อดีคือ จังไดก็ติด
อืม
เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันมีฮากมีรากระบบรากติดมานำนะครับ
ครับผม
ปักลงดินดินสภาพแบบนี้จังไดก็ติดครับ ติด 100%
อืม ครับ
ครับ อันนี้คือข้อดี
ครับ
ของการปลูกแบบปักดำ สอง ใส่ท่อนพันธุ์หน่อย
อืม
ตัวนี้นะครับ แปลงนี้นะครับ3 ไร่
ครับ
ใส่ท่อนพันธุ์ไป100 โลครับ
อืมแค่100 โลนะครับเนาะ
แค่ 100 โลครับนี่แหละครับตัวนี้แหละครับผมใส่ไป 100 โลครับ
อืม ครับ ถ้าเป็นการดำนะครับเนาะ
ถ้าเป็นการดำนี่คือข้อดีคือใส่ท่อนพันธุ์หน่อย
อืม ครับผมอืม
แล้วก็ โอกาสรอดติด 100%
อืมครับผมอ่ะพี่น้องขั้นตอนต่างๆกับ ที่หัวหน้าเพิ่นแนะนำไปเนาะครับเนาะโอกาสติดสูงนะครับระยะห่างที่ปักดำระยะห่างเท่าไหร่กับหัวหน้าใส่กาเกณฑ์ครับ
เมตร 20ครับ
อืม ทุกด้านเนาะครับเนาะ
ทุกด้านครับเมตร20ครับ
อืมครับผม ต่อไปนะครับลักษณะการ แบ่งลงไปดำ นะครับลักษณะการดำคือดำหน้านี่แม่นบ่ครับผม
แม่นครับ
ต่อครั้งนะครับประมาณต่อพันเขาสิอยู่ประมาณจักก่อจักต้นดีครับผม
นี่แหละครับก็คือ เบิ่งครับก็คือประมาณนี้แหละครับอันนี้คือ เงาหนึ่งกอหนึ่ง
ก่อหนึ่ง
ที่เขาจะดำเอาง่ายๆคือเขาดำหน้าแหละครับใส่ถ้าเป็นกากับประมาณ
อ๋อ ก้าว
2-3 กีบเนาะ
ครับโอเคเข้าใจง่ายๆเนาะครับเนาะ
ครับประมาณนั้นครับ ครับ
ต่อไปหัวหน้าเพิ่นก็จะได้ปักดำให้เบิ่งเนาะครับเนาะ
ครับ อันนี้คือไปเขากระดำนะครับ
อืม อืม
นี่คือเม็ด
ดำหน้า เหมือนดำหน้าทุกประการเลยครับ
มันดำหน้าครับเมตร20นะครับนี่คือระยะที่ผมเห็นไว้นี่คือเมตร20
ครับผม
แบบนี้นะครับถ้ามันมีเครือ มันแตกเครือแล้ว
ครับ
แล้วก็ เน็กมันลงตมน้ำครับ
อืม สำหรับพี่น้องที่ไปปลูก แม่นเฮาบ่ได้อันนี้เฮากะด้วยระยะสายตาได้บ่เฮาน่ะ
ได้ครับ
อืมให้ห่างประมาณเมตร 20
คือ เอาง่ายๆครับคือเขาปลูกนี่เขาขีดใส่ระยะเท่าใดก็ได้
อืม
ขีดใส่60ก็ได้ถ้าใส่60ท่อนพันก็เพิ่มขึ้นอีก
ครับ อืม
ถ้าใส่ซ้ำนี่
ครับ
ถ้าใส่ผม20ผมใส่100 โล
อ่า
ถ้า60ก็น่าจะใส่อยู่ประมาณ
ครับผม
200มันสี่นะครับคือใน3 ไร่นี่
อ่าครับ
ครับท่อนพันก็เพิ่มไป
โอ้ถ้าทีระยะทีกับปักต้นพันธุ์เยอะแหน่จังหน่อย
ครับผม
อ๋อ ความแตกต่างไปอย่างครับต้องจังสั่นครับ
ระยะ
เพื่อระยะที่เฮาเฮ็ดบ่ซ้ำกันนะครับ
คือช่วงนี้นะครับกรณีก็คือว่าถ้าเขามีท่อนพันธุ์หน่อย เขาสามารถปลูกเม็ด20นี่ ก็คุ้มได้คือกัน
อ๋อครับผมโอเคโอเค
ก็เต็ม คือแปลงนี้คือกัน
อ่าเข้าใจ
ถ้าเขาใส่60ก็เต็มคือกัน
อืม
ก็ระยะเวลามันก็เม็ด20ก็อาจจะช้าแหน่จักหน่อย
อ่า
60ก็อาจจะเร็วแหน่จักหน่อยแต่ว่าเขากับเปลืองท่อนพันธุ์
ค่ะ ข้อเสียเนาะครับเนาะ
ครับ
ข้อเสียคือถ้าที่เฮากับเปลือง ถ้าระยะที่เฮาหนากะเกณฑ์ให้ จะบ่ค่อยเปลืองถ่อพันธุ์เฮาปานใด
ท่อนพันธุ์เขาก็บ่เปลืองครับ
โอเคครับแล้วแต่พี่น้องสิใส่สูตรใดเนาะครับเนาะ
ครับ
ต่อเลยครับหัวหน้า
ปลูกได้ครับ มันก็ปลูกได้ทุกขนาดนั่นแหละมันก็ขึ้นอยู่กับท่อนพันธุ์ที่เขามี
อ่า ครับผม
แต่ว่า กรณี มันที่มีกรณี ที่คนเขาเจ้าซื้อนะครับ
ครับ
ถ้าสมมุติเราไปซื้อมานี่มันแพงเด้
อืมอืม
มันซื้อถ้าซื้อมาก็โลละ5 บาท10 บาท
ครับผม
ซุมื้อนี่เห็นส่งกันในเคอรี่กันมาตกเข้าไปโลละ35 บาท
ครับผม
5-6 โลเราถ้าเขาสิมาปลูกแบบ ที่แบบนี้ มันสิเปลืองส่ำใดครับ
<laughs> ครับผม
คิดเบิ่ง
อ่าอ่า
อันนี้ก็เลยเป็นทางเลือกหนึ่ง
ครับ
ว่า เขาปลูกห่างๆนี่ เขาก็ได้หญ้า คือกันได้หนาๆคือกัน
อ่า ครับ
แถมประหยัดท่อนพันธุ์อีก
อ่าแต่ผู้ได้ซื้อก็ตรง สูตรนี้น่าจะเหมาะนะครับเนาะ
สูตรนี้น่าจะเหมาะครับสำหรับคนที่ซื้อท่อนพันธุ์ต่อไปนะครับก็เฮาก็
ครับผม ครับผม
ดำสับบางเอานะเพื่อหยัง ก็เม็ด20เพื่อละครับแต่ว่าผมคิดต่อไปผมจะเอาหม่องนี้
อืม
ผมมีซับหม่องนี้
ครับ
ครับ ก็ยีซับ ต่อไปก็สิ นี่เนาะ
อืมครับผม ครับ ก็ค่ายดำหน้าทุกอย่างแหละครับ
ครับผม
สับวางระวางที่เฮาดำไปก่อนก็ได้นะครับเนาะ
ครับ
ชุดที่เฮาดำไปก่อน
เป็นหยังเขาจึงสับบาง
ครับ
เพราะว่าการแตกมันแตกเครือนะครับนี่ครับแบบนี้
ครับ
นี่มันแตกเครือนี่
ครับผม
ถ้าเขา ปลูกระยะเดียวกันนี่มันก็จะช้าเนาะครับระหว่างตัวนี้
แม่น
ระหว่างเบ็ด20ตัวนี้ครับกับนี่ ถ้าเขามาสับบางเขา ถ้าเขาสับบางเขาตรงนี้มันจะเต็มเร็วกว่ากันบ่ ครับ
อืม
ตัวนี้มันก็จะเต็มเร็วกว่าอันนี้คือเป็นเทคนิค
ครับ ครับ ครับผม
ที่ว่าอยากให้มัน คุ้มพื้นที่ได้เร็ว
อืมครับ
ครับ
การแพร่ขยายจะได้
เต็มเร็ว
เต็มเร็วครับผมครับผม
ครับ
ครับผม นี่ก็เป็นเคล็ดลับที่บ่ควรมองข้ามเนาะครับเนาะ
ครับ
ในการปลูกหญ้าถือว่าเอาไปดัดแปลงใส่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
ครับผม
ครับหลังจากที่เขาปลูกแล้วนะครับ น้ำที่เห็นในแปลงเนี่ยนะครับ เราจะ ปล่อยไว้นะครับให้มันแห้ง เองภายใน อาทิตย์หนึ่งนะครับถ้าสมมุติว่าถ้าบ่เบิด เราก็ต้องปล่อยน้ำออกจากแปลงนะครับให้แปลงแห้ง หญ้าก็จะได้ตั้งโตได้นะครับ หลังจากเขาปล่อยน้ำบอกแล้วนะครับหญ้าตั้งโตได้แล้ว ก็ให้เขา เอาปุ๋ยนะครับเอาปุ๋ยขี้ไก่หรือปุ๋ยคอกนะครับ มาหว่าน แล้วก็ใส่น้ำอีกรอบนะครับ หลังจากนั้นก็สิปล่อย ไว้ให้หญ้า มันแตกเครือกระจาย คุ้มพื้นที่ ให้ มันคุ้มพื้นที่ไว้นะครับ นี่ก็เป็น วิธีการดูแลนะครับ หลังจากปลูกนะครับ อีก หลังจากนั้นก็ ให้น้ำเรื่อยๆถ้ามันแห้งก็ให้น้ำเรื่อยๆครับ2 เดือน ก็สามารถ ตัดไปให้เลี้ยงสัตว์ได้นะครับ
ครับเสริมต่อจากหัวหน้านิดนึงนะครับเนาะหลังจากปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับผ่านขั้นตอนการปลูกเสร็จเรียบร้อย ก็รอไปอีกประมาณ1อาทิตย์นะครับเนาะให้น้ำแห้งนะครับก็สังเกตเบิ่งถ้าน้ำบ่แห้งเขาต้องปล่อยน้ำออกจากแปลงนะครับเพื่อให้ต่อพันธุ์เพิ่นได้เจริญเติบโตแล้วก็สังเกตเบิ่งนะครับใส่ปุ๋ยใส่หยังที่หัวหน้าเพิ่นแนะนำครับปุ๋ย ฝุ่น ขี้ควายขี้งัวบ้านเฮานะครับแล้วก็ขี้ไก่ก็ได้นะครับผม จากนั้นก็จังเอาน้ำใส่อีกรอบนะครับผมก็คอยดูแลสังเกตเบิ่งนะครับถ้าเพิ่นแห้งเฮาก็สูบน้ำเข้าจนเพิ่น เจริญเติบโตงอกงามได้ดีนะครับหลังจากนั้นนับไปอีกประมาณนะครับ2เดือนเฮาก็สามารถตัดใส่ให้สัตว์เฮากินได้นะครับผมหรือว่าพี่น้องจะตัดเพื่อจำหน่ายก็ได้นะครับเนาะนี่คือการดูแลหลังจากปลูกเรียบร้อยนะครับผม พี่น้องก็ได้เห็นวิธีการปักดำไปแล้วเนาะขั้นตอนต่างๆเริ่มจากการเตรียมดินแล้วก็มาปักดำให้พี่น้องได้ ศึกษานะครับอยู่นี่นะครับเนาะ น้องนัดอยู่นี่เขาก็มีการแบ่งปันต่อพันธุ์ให้พี่น้องเกษตรกร นะครับในความรับผิดชอบของศูนย์วิจัยพัฒนาอาหารสัตว์จังหวัดยโสธรเฮานะครับเนาะขอบเขตของเฮาฮอดไสครับผม
ก็ขอบเขตรับผิดชอบนะครับก็คือในศูนย์อาหารสัตว์ยโสธรนี่รับผิดชอบอยู่2จังหวัด
ครับ
ก็คือจังหวัดยโส
ครับ
ยโสธรของเราเองกับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับผม
อันนี้คือเป็นพื้นที่รับผิดชอบโดยตรง
ครับ
ครับถ้าในพื้นที่ของพื้นที่อื่นถามมาขอได้บ่
ครับ
ก็ได้คือกันครับ แต่ว่าก็อยากให้ ไป ขอรับบริการในศูนย์ที่รับผิดชอบก่อนนะครับ
ครับ
ครับอย่างของอุบลจังซี่ ก็ให้ไปขอ สนับสนุนจากศูนย์อำนาจ
ครับ
ถ้าอยู่ทางพุ่นจังใดถ้าบ่ได้ หรือว่าบ่มีก็จังใด ก็จังอยากให้มาขออยู่ของยโสได้ครับ
ครับผม
ก็อยากให้เป็นไปตามขั้นตอนก่อนครับแต่ว่าก็ จากไสมา ก็ให้บริการคือเก่าครับ
ครับผม ละครับนั่นคือ เขตรับผิดชอบที่แนะนำนะครับเนาะ
ครับ
ต่อไปนะครับขั้นตอน การมาขอรับ ต่อพันธุ์หญ้าแพงโกลาเนาะครับ ขั้นตอนการประสานงานติดต่อเข้ามาเฮาเฮ็ดจังไดครับผม
ครับผม ก่อนจะมาขอนะครับก็คือเราต้องเตรียมแปลง
ครับ
ครับต้องเตรียมแปลงก่อนยังจากแบบนี้แหละครับแบบที่
อ่า
เมื่อกี้นี่
ครับ
ก็ต้องเตรียมแบบนี้ก่อน
ครับ
ครับ ก็ถึงจะมาขอถอนพันธุ์ได้นะครับ
ครับ
ก็เขาก็มา
อืม
ก็คือช่วงนี้ให้แบบถอนไปปักดำเอาแบบที่เฮ็ดนี่แหละครับ
อืม ครับผม
ครับก็ให้เตรียมอุปกรณ์มาเอาเสียมเอาจอบมาขุดเอาครับ
ครับผม
ครับ
สิ่งที่ต้องเตรียมเอกสารต่างๆได้เอาอย่างมาบ่ครับผม
เอกสารนะครับก็คือ หลังจากเขามาฮอดมาถึงแล้วเนาะครับกับ
ครับ
บัตรประชาชนครับบัตรประชาชนเพื่อว่าจะมาลงทะเบียน
อืม อืม
ให้บริการครับ
ครับผม
หลังจากนั้นก็เจ้าหน้าที่ก็จะพาลงไปเอายุบแปลงครับ
ครับผม
ลงไปขุดไปถอนเอาครับ
อ๋อแชร์บัตรประชาชน อ่า ใบเดียวนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเบอร์โทรเขาหน้าผมก็จะติดไว้ตรงนะครับเนาะทางศูนย์เดี๋ยวก็จะติดไว้กับยานพาหนะที่เอามาเองแล้วก็อุปกรณ์
ครับ เตรียมมาเอง
ทุกท่านต้องเตรียมมา
ครับ
การมาเอาก็ต้องใส่คนของท่านบุคลากรของท่าน
ครับ
มาเองนะครับเจ้าหน้าที่จะเป็นผู้ดูแล
ครับผม
เรื่องต่างๆให้นะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้องก็ได้ประโยชน์2อย่างเนาะมือเนาะครับเนาะ
ครับ
สำหรับการปลูกนะครับเพื่อให้พี่น้องได้ศึกษาไผจะ ไผเลี้ยงสัตว์อยู่บ่ว่าสิเป็นงัวเป็นควายเป็นแพะเป็นแกะเนาะครับเนาะ หญ้าชนิดนี้ก็จะ ข้อดีหลักๆเนาะหัวหน้าเนาะหญ้าชนิดนี้เนาะครับข้อดีของเพิ่นเลยครับมีจังไดแน่ครับผม
หญ้าตัวนี้นะครับหญ้าแพงโกลาสำหรับหญ้าแพงโกลา พอดีนะครับก็คือ ปลูกทีเดียว
ครับ
อยู่ได้เป็น10 ปีขึ้นอยู่กับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการดูแลเนาะครับ
ครับ ครับผมอืม
ทนต่อสภาพ น้ำท่วมขัง
อืม
ครับ จะสังเกตไหมครับแปลงนี้ปีที่น้ำท่วม
ครับ
แปลงนี้ครับ
ครับผม
ปีน้ำท่วมปีนั้น จากเดือน ปี662แล้วครับผู้
ครับ อืม
ดุลนะครับแปลงนี้ครับน้ำท่วมครับ
ครับ
น้ำท่วมกับตั้งแต่ผู้ดุลเขากันยา
ครับ
จนถึงพฤศจิกาแล้วครับ
อืม
แปลงนี้
ครับ
น้ำท่วมก็ยังทุกมือนี่ก็ยังเหลือคือเก่าครับนี่คือข้อดี
โอ้ยังคงสภาพไว้
ครับผมเพราะน้ำท่วมขังบ่มีตาย
ครับผม อืมครับ
แต่สำหรับหญ้าอย่างอื่น บ่มีเหลือครับ
ครับผม โปรตีนน้องเพิ่นเนาะหัวหน้าเนาะโปรตีนสำหรับหญ้าแพงโกลาเนาะครับโปรตีนเพิ่นอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับผม
โดยทั่วไปนะครับหญ้าพันธุ์พืชอาหารสัตว์ทุกชนิด
ครับ
โปรตีนจะอยู่ประมาณ 8-12%
ครับ
ครับ
ครับผม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อาจจะสูงกว่านี้ได้
ครับ
อาจจะสูงกว่า 8-12 ได้ก็เพราะว่าขึ้นอยู่กับอายุของเฮาการตัด
ครับผม
ถ้าอายุหน่อย
ครับ
โปรตีนก็ต้องสูงธรรมดาครับ
ครับอืม
ถ้าอายุหลายมันแก่ โปรตีนมันก็ drop ลงมาธรรมดาครับเยื่อใยมันก็จะสูงขึ้น
อื ม ครับผม
แต่ว่าโดยทั่วไป โดยทั่วไปมันจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ประมาณ 8-12%
ครับ
คือช่วง 30 มื้อ 30 ถึง 60 ถึง 60 บาทนี่แหละครับ
ครับผม
นี่คือช่วงที่เขาตัดใส่ประโยชน์
ครับผม
โปรตีนก็จะอยู่ประมาณ 8-12% ครับ
ครับผมชัดเจนเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาก็ขอบคุณหัวหน้านัทไพฑูรย์ป้องสนามเนาะครับผมกับศูนย์วิจัยพัฒนาอาหารสัตว์จังหวัดยโสธรเนาะครับเนาะสิเอื้อเฟื้อให้ทายถ้ำนำความรู้ไปฝากพี่น้องนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจถึงอยากมาเบิ่งวิธีขั้นตอนการปลูกเนาะครับเนาะเองเนาะครับเนาะมื้อใดเพิ่นปลูกก็ติดต่อมาตามเบอร์โทรหรือต้องการอยากได้ตอพันธุ์ท่อนพันธุ์หญ้าแพงโกลา ไปปลูกในพื้นที่เจ้าของก็มาตามที่รายละเอียดที่หัวหน้าเพิ่นบอกนะครับเอาหน้าซอยติดช่องทางการติดต่อไว้นะครับเพื่อพี่น้องเขาสนใจอยู่เบิ่งคลิปอยู่นะครับผมเนาะ
ครับผม ก็ให้ โทรมาสอบถามก่อนนะครับ ที่เบอร์สำนักงานเองก็คือเบอร์ 045-791-578
ครับ
นะครับ ในวันเวลาราชการ แต่ช่วงนี้ผมก็อยากให้นั่นแหละครับให้โทรติดต่อประสานเข้ามาก่อน
ครับ
เพราะว่าบางช่วงมันจะได้บ่เสียเวลาเนาะครับ
ครับผม
เพราะว่าบางช่วงมันกับบ่มี
ครับ
ก็จะได้นัดหมายกันว่า จะมีช่วงไหนช่วงไหนนะครับจึงไม่ได้เสียเวลาครับ หรือว่า
ครับผม
อีกสองก็จะติดต่อกับผมโดยตรงก็ได้
ครับ
เบอร์
ครับ
086-351-6499 ครับ
ครับผม มื้อนี้ก็ขอบคุณหัวหน้านัทไพฑูรย์ป้องสนามแม่ลายเนาะครับเนาะ
ครับ
พี่น้องสนใจก็จังตามนั้นเนาะครับเนาะติดต่อสอบถามเข้ามาหรือจะมาดูงานเองก็ได้มื้อนี้นะครับผมกับหัวหน้าลาไปก่อน พี่น้องสนใจได้ข้อมูลอย่างต่างๆในการปลูกหญ้าเนาะครับเพิ่นก็มีหลายชนิดเนาะจังโทรเข้ามาประสานงานกับหัวหน้าเพิ่นเดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายทอดให้พี่น้องได้รับชมเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ลาไปก่อนจนกว่าสิพ้อกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ